ไปก่อน แขนขวาใส่ข้างไหน
ไหนอะมือ อ๋อ หาก่อนนะ
ครับใจเย็นๆลูกไม่ไม่ต้องรีบลูก ต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองลูกให้พ่อทำให้อยู่ไม่ได้ตลอดหรอกลูก
จริงด้วย
จริงถูกต้อง อ่ะแม่ช่วยอย่างนี้นะเวลามาใส่ปกตรงนี้มันจะต้องอยู่ข้างหลังมาใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
อ่ะลองจับสิใช่อย่างนี้มา อย่างนี้ใช่ไหม อืมเพราะฉะนั้นแขนต้องใส่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
นี่
ก็แขนยืนตรงนี้เหรอ
อืม
แขนอยู่ข้างหลังเนี่ยเหรอ
อ่าเอาต้องใส่แขนยังไงนะ
ก็ต้องใส่แขนไว้ตรงนี้
อืมเห็นเนี่ยเราต้องหาให้ได้ก่อนลูก
นี่ไงหาเจอ
เห็นไหมถ้ามาหาได้ด้านหนึ่งมันก็จะได้ทั้งหมด ไหนหันให้แม่ดูซิกำลังทำจะทำอะไร
กำลังติดกระดุม
จับให้มันดีก่อนเนาะติดกระดุมเพราะฉะนั้นติดกระดุมมันก็ต้องหา กระดุมเม็ดที่อยู่อันบนสุดเดี๋ยวใจเย็นๆเม็ดที่อยู่บนสุดอันไหนบนสุด
นี่คือบนจุด
อ่ะแล้วนี่เรียกอะไรอ่ะ
กระดุม
อันนี้บนสุดไหม
จุด
อ้าวนี่บนสุดแล้วนี่แล้วนี่อะไรอ่ะ
ก็วนเดี๋ยวเดี๋ยวที่
บนบนไม่สุดได้ไงล่ะมันต้องบนสุดกับบนสุดก่อน หรือไม่ก็ล่างสุดกับล่างสุดเลือกสักอย่างหนึ่งลูก
มันจะเอาต่ำๆก่อน
อ่ะต่ำๆก่อนก็เอาต่ำๆสิ
ต่ำคือตรงตรงนี้ นี่ต่ำมาก
มาร์ชต้องแสดงให้คุณพ่อเขาเห็นลูกว่ามาร์ชดูแลตัวเองได้แล้วเขาจะได้เลิกทำให้มาร์ชรู้ไหมลูก โอเคไหม
มันจะได้ที่หนึ่ง
อืมถึงแม้ไม่เป็นที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรลูกแต่เราช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ภูมิใจแล้วใช่ไหม
ได้
อืม
ใช่ไหม
เราก็จะภูมิใจในตัว
เปลืองน้ำ
ตัวเปลืองน้ำอะไร
ก็เปิดน้ำทิ้ง
ไม่ได้เปิดทิ้งแม่ลองน้ำก็เมื่อกี้อาบน้ำให้มาร์ชน้ำมันก็หมดกล่องใช่ไหม
อืม
แล้วแม่อาบต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันไม่มีน้ำแล้วใช่ไหม
ขอเอาไปดูก่อนว่าน้ำเต็มยัง
ครับ เต็มยังอ่ะ
ไม่กล่าวว่าใกล้เต็มแล้วครับผม
อ่าเห็นไหม ยังไม่เต็มหรอก
มาแค่หรอไม่ขาดรู้ว่า ยังไม่ ใกล้เต็มแล้วครับใช่ไหมแม่
อืมพอละ ติดกระดุมครบยัง
ทำไม ทำไมอ่ะ
เก่งมาก
คุณแม่ฟ้าผ่าโอ้ไม่ใช่
เขาเรียกฟ้าร้อง
ฟ้าร้องฟ้าเล็บ
อืม
เมื่อกี้ดู ดูรู้สึกเจ็บตอนพี่เล็ดกูฟ้าร้องฟ้าเล็บ
แล้วเดี๋ยวถ้าน้ำเต็มใครจะเป็นคนไปปิดน้ำนะ ทำไมอ่ะ อุ้ยก็ถ้ามัดพับขากางเกงขึ้น แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำกางเกงก็จะไม่เปียกถูกไหม
ถูก
อืมมาก็จะสามารถเดินไปปิดน้ำให้แม่ได้
เออ
มาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือแม่ได้ด้วย
มันดีจังเลยอย่างนี้ถ้างั้น เมื่อก่อนเป็นแม่ทัพแม่กัน
คือ คืออะไร
หลงเลย
เออ
ไม่รู้เลย